สวัสดีครับ คลิปนี้มาเบิ่งช่างเชื่อมเหล็กครับ เชื่อมเหล็กเฮ็ดราวตากผ้าครับ ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมส่วนที่เป็นทางเทิงครับ เชื่อมเหล็กกลมกับเหล็กแบนเข้าหากันครับ หม้องใดเป็นรูช่างเพิ่นก็เอาลวดเชื่อมมาปะได้ครับ เอามาเชื่อมปิดรูครับ
ไปมันไปทางไหนอีก
ขอทำความสะอาดจักหน่อยครับ เดี๋ยวซ้ำอีกจักรอบหนึ่งครับ เพื่อความแข็งแรง
อีหล่าอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
เป็นอันว่าเรียบร้อยครับจุดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ